หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่10ตอนถ่ายทอดคำสอน ทั้งหมดมาถึงหน้าประตูวัดเรียกหาเกี้ยวมาให้กับมาเลียนเอ๋อจากนั้นลงจากเขาไปท่ามกลางอาการอารักขาขององครักษ์ติดตามในชุดลำลองบนบันไดมีผู้คนขึ้นมาท่องชมทิวทัศน์คนเข้าวัดไปนมัสการยังมีคนขายงานฝีมือและขายของว่างอย่างคับคั่งอู่ฮั่นเชาอยู่ในฝูงชนพลันได้ยินเสียงซือกงซึ่งหมายถึงอาจารย์ปู่คำหนึ่งจึงชะลอฝีเท้ากวาดตาไปตามเสียงเห็นชาวบ้านสวมเสื้อแขนสั้นผู้หนึ่งเดินลงเขามาพร้อมกับชายฉกรรจ์ชุดแพรผู้หนึ่ง พลางก็กล่าวว่า อู่ซือกง อาจารย์ปู่คนที่ห้า หูเสี่ยวเอ้อเที่ยวตามหาท่าน คิดขอเชิญท่านไปถ่ายทอดคำสอนชายฉกรรจ์ชุดแพรนั้นขมวดคิ้วกล่าวว่าคืนนี้ความจริงคิดเข้าเมืองไปท่องเที่ยวท่านไฉนไม่บ่งบอกแต่แรกชาวบ้านนั้นยิ้มประจบแล้วกล่าวว่าอู่ซือกงทางบ้านของคู่มั่นเรามีบิดาป่วยหนักใกล้ตายหากว่าทางบ้านของนางจัดงานศพก็ไม่สามารถตกแต่งเข้ามาจึงต้องรีบจัดงานก่อน ชายฉกรรจ์ชุดแพรนั้นถามว่า ผู้หญิงชาวบ้านใดงดงามหรือไม่ ชาวบ้านนั้นกล่าวว่าเป็นหญิงสาวบ้านตระกูลลีที่หมู่บ้านนิ้วโถงามดุจบุปผาแรกแย้ม ชายฉกรรจ์ชุดแพรนั้นหัวร่อเฮอหะเร่งฝีเท้าเร็วขึ้นอู่ฮั่นเชาฉุกใจคิดนึกถึงคำบอกเล่าของอาจารย์อาที่เป็นเพศฆราวาสผู้หนึ่งซึ่งสะกิดความสงสัยขึ้น ฉุดดึงมือฉีปานโถหัวหน้าขบวนแซ่ฉีที่ขุนนางจือฝูเมืองเจิ้นเจียงส่งมาเอาไว้ชี้มือไปที่เบื้องหน้ากล่าวว่าท่านสะกดรอยตามคนผู้นั้นฉีปานโถเงยหน้ามองดูกล่าวว่าเจ้าของสถานฝึกด้านวิชาบูตระกูลหนีหรือมันกระทำผิดอันใดอู่ฮั่นเชากล่าวว่าท่านรู้จักคนผู้นี้หรือฉีปานโถผงกศีรษะแล้วกล่าวว่ารู้จักคนผู้นี้เป็นเจ้าของสถานฝึกสอนวิชาบูที่เชิงเขาแซ่หนีนามเคอมีฝีมือไม่ใช่ชั่วอู่ฮั่นเชาพอล่วงรู้สักฐานะ มันก็ไม่ร้อนใจไปกล่าวขึ้นว่าที่แถเป็นเช่นนี้ไม่ต้องตามแล้วพวกเราลงจากเขาแล้วค่อยว่ากล่าวทั้งหมดลงจากเขาเลือกร้านอาหารแห่งหนึ่งเข้าไปสั่งอาหารรับประทานหยางหลิงพอสนทนากับถังป๋อหูค่อยล่วงรู้เจตนาที่มันคิดเดินทางขึ้นนครหลวงจึงกล่าวราชสำนักเตรียมเปิดทะเลติดต่อค้าขายทั้งร่วมมือกับทัพเรือประเทศญี่ปุ่นทำการปราบโจรสลัดหลังจากนี้ต้องมีการไปมาหาสู่กันเราคิดแต่งตั้งท่านเป็นทูตวัฒนธรรม ทั้งแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำด่านไห่ซื่อซึ่งหมายถึงด่านศุลกากรถังป๋อหูกล่าวว่าไต่เท้าเมื่อมายังแดนเจียงหนันเสวียซื่อจะวกกลับไปรอไต่เท้าที่แดนเจียงหนันหยางหลิงเขียนจดหมายแนะนำตัวฉบับหนึ่งถังสั่งคนมอบค่าเดินทางให้กับถังป๋อหูให้ถังป๋อหูไปหากูต้ายงถังป๋อหูจึงกล่าวอำลากลับไปยังแดนซูหังหยางหลิงพอกลับถึงจุดพักม้าซึ่งเป็นที่พักก็เป็นเวลาใกล้ค่ำเฉิงฉีวินจึงเป็นเพื่อนนำมาเลียนเอ๋อไปยังตึกหลังอู่ฮั่นเชาเห็นในห้องโถงไร้ผู้คนจึงกล่าวไต่เท้าวันนี้ตอนลงจากเขาผู้น้อยพบเห็นบุคคลคู่หนึ่งน่าสงสัยหยางหลิงกล่าวว่า เป็นบุคคลใดน่าสงสัยที่ใดอู่ฮั่นเชาถ่ายทอดคำสนทนาของบุคคลทั้งสองนั้นออกมาหยางหลิงพอฟังก็เกิดความสงสัยขึ้นกล่าวขึ้นว่ามันเป็นอาจารย์สถานฝึกสอนวิชาบูหากมีลูกศิษย์หลานศิษย์เรียกหาเป็นซือกงอาจารย์ปู่ก็ไม่น่าประหลาดแต่คำถ่ายทอดคำสอนจะอธิบายอย่างไรอู่ฮั่นเชากล่าวว่าเมื่อบอกว่าถ่ายทอดคำสอนย่อมเป็นคนในลัทธิเต๋าผู้อื่นจัดการแต่งงานยังถ่ายทอดคำสอนอันใดผู้น้อยตอนอยู่บนเขาอู่ตังเคยได้ยินอาจารย์อาท่านหนึ่งบอกเล่าตำนานบูลิมฟังจากคำโต้ตอบของผู้คนบนเขาทั้งสองแสดงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับนิกายนอกรีตนิกายหนึ่งหยางหลิงเพ่งตาถามว่านิกายอันใดอู่ฮั่นเชากล่าวว่าเรียกว่าสมาคมผู้แดงเป็นสาขาของนิกายบัวขาวสังกัดถังไส้เอ๋อแห่งชานตุงครั้งกระโน้นถังไส้เอ๋อถูกทางการจับกุมตัวไว้แต่แล้วแหกคุกหลบหนีหลังจากนั้นสาบสูญไร้ข่าวคราว ลูกศิษย์หลานศิษย์ของนางยังคงหลอกลวงบุรุษสตรีที่โฉดเขลาต่อไปสุดท้ายไม่สามารถยังเท้าที่ชานตุงจึงค่อยๆอพยพลงใต้ จวบจนไม่อยู่ในความสนใจของผู้คน อู่ฮั่นเชากล่าวเสริมอีกว่า ฟังว่าสมาคมผู้แดงรับทั้งบุรุษสตรีชราเยาว์วัยขอเพียงจ่ายเงิน200 หุนก็ถือเป็นสาวกของสมาคม คนยากไร้ที่เข้าสมาคมจะได้รับการจุนเจือข้าวสาร เจ็บป่วยได้รับหยูกยา พออากาศหนาวได้รับผ้าห่มมิหนำซ้ำยังถ่ายทอดเพลงหมัดมวยให้หยางหลิงแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> สมาคมผู้แดงจุนเจือคนยากไร้เงินทองมาจากที่ใดทุกวันถ่ายทอดเพลงหมัดมวยให้ไม่ว่าดูอย่างไรก็ไม่ใช่คนดีคืนนี้พวกเราจะสืบสาวให้กระจ่างชัดอู่ฮั่นเชารับคำยามนั้นเซียวจือฝูขุนนางจือฝูแซ่เซียวรุดมาคำนับหยางหลิงจึงถือโอกาสขอความร่วมมือจากมันเซียวจือฝูรับคำเป็นมั่นเหมาะทั้งสามหารือกันอยู่ครู่หนึ่งอู่ฮั่นเชาก็คัดเลือกมือดีจากในเจ้าหน้าที่ฟานจือจำนวน40คนติดตามเซียวจือฝูไปยังที่ทำการขุนนางจือฝูเฉิงฉีหวินออกจากตึกหลังพอดีเห็นอู่ฮั่นเชาไปกับเซียวจือฝูหยางหลิงจึงบอกเล่าเรื่องราวให้ทราบเฉิงฉีหวินเห็นว่าการจัดการกับคนของนิกายนอกรีตที่ไม่ทันระวังป้องกันสมควรไม่เกิดข้อผิดพลาดจึงไม่เพิ่มเติมอันใดเซียวจือฝูพอกลับถึงที่ทำการก็สั่งคนให้ไปตามตัวขุนนางชุยกวนใต้เท้าโจมาโจชุยกวนเป็นขุนนางชุยกวนแซ่โจไม่ทราบว่าใต้เท้าจือฝูมีเรื่องสำคัญอันใดจึงนำผู้ตรวจการสองนายกับเจ้าหน้าที่80คนรุดมายังที่ทำการขุนนางจือฝูอู่ฮั่นเชาสืบทราบว่าสถานฝึกสอนวิชาบูตระกูลหนีเปิดมา8ปีแล้ววันวิตกว่าในเจ้าหน้าที่ทางการมีหูตาของนิกายนอกรีดปนอยู่จึงไม่กล้าบอกความจริงต่อพวกมันทั้งไม่อนุญาตให้เซียวจือฝูกะเกณฑ์ชายฉกรรจ์ท้องถิ่นมามันพอเห็นว่าได้เวลาแล้วจึงนำกำลังออกเดินทางวันนี้หูเสี่ยวเอ้อเมืองจินซานตบแต่งภรรยาที่ห่างไปอีก2ช่วงถนนเป็นสถานฝึกสอนวิชาบูตระกูลหนีอู่ฮั่นเชาลอบรุดมาเพื่อชมดูว่าการถ่ายทอดคำสอนเป็นเรื่องราวใดจากพิธีการสมควรดูออกว่าเป็นนิกายนอกรีตหรือไม่ดังนั้นจึงให้รออีกครึ่งชั่วยามให้เจ้าหน้าที่ฟานจือรุดมายังสถานฝึกสอนปิดถนนสายนี้ไว้ขอเพียงทางฝ่ายมันลงมืออีกสองทางก็เคลื่อนไหวจับตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้ ทั้งบ้านหูเสี่ยวเอ้อไม่ได้ร่ำรวยเพียงเป็นบ้านเรือนหลังหนึ่งมีห้องหับ3ห้องลานบ้านด้านหน้าปลูกต้นเหง2ต้นด้านหลังเป็นแปลงผักใช้ก้อนอิฐก่อเป็นกำแพงล้อมสูงเท่าครึ่งคนอู่ฮั่นเชากำชับเจ้าหน้าที่ฟานจือคู่ใจหลายคนแล้วพลิกข้ามกำแพงต่ำเตี้ยลอบเข้าบ้านไป ตอนนี้การก่อกวนห้องส่งตัวผ่านไปแล้วผู้มาดื่มสุรามงคลทยอยจากไปที่ลานบ้านมีเพียงญาติสนิทไม่กี่คนกำลังเก็บโต๊ะหนีเคอดื่มจนหน้าแดงก่ำ ทางหนึ่งแคะขี้ฟันทางหนึ่งชำเลืองมองหูเสี่ยวเอ้อถามว่าจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วกระมังหูเสี่ยวเอ้อเป็นเด็กหนุ่มอายุ 18 ปี บิดามันหูสื่อใจยิ้มประจบกล่าวว่า อูซือกงโต๊ะบูชากับไก่แจ้ตระเตรียมเรียบร้อยวันนี้ต้องรบกวนท่านผู้เฒ่าแล้ว หนีเคอโบกมือกล่าวว่า พวกเจ้าเป็นสาวกสมาคมเราการถ่ายทอดคำสอนเป็นหน้าที่ของเราซือกงอยู่แล้ว ไม่มีใดต้องขอบคุณตอนนี้พวกเจ้าไปนอนเถอะหมาใต้หมายถึงกระสอบป่านเฉาวีหมายถึงปลาเฉาฮื้อพวกเจ้าเป็นองครักษ์ให้กับเราซือกงมาใต้กับเฉาวีเป็นศิษย์ของมันมีสีหน้าท่าทางหลุกหลิกทั้งดื่มจนมึนเมาอยู่หลายส่วนพอฟังจึงรับคำคราหนึ่งมารดาของหูเสี่ยวเอ้อเสียชีวิตไปก่อนที่บ้านเหลือเพียงสองพ่อลูกหูซื่อใจจึงฉุดดึงมันกล่าวขอบคุณซือกงจากนั้นกลับห้องขนาดเล็กด้านซ้ายมือไม่นานก็ดับไฟลงที่แท้พวกมันเข้าสมาคมผู้แดงจริงสมาคมผู้แดงบูชาองค์ไท่ซ่วงเหล่าจุนซึ่งหมายถึงศาสดาของลัทธิเต๋าตรากฎไว้อย่างเข้มงวดสาวกนิกายไม่ว่าเกิดแก่เจ็บตายแต่งเข้าหรือแต่งออกล้วนต้องรายงานซือกงซือกงผู้นี้มิใช่ปรมาจารย์ของค่ายสำนักบูลิมหากเป็นระดับหัวหน้าของสมาคมผู้แดง ตามกฎของสมาคมขณะที่ตกแต่งเจ้าสาวฝ่ายชายต้องอัญเชิญจู่ซือซึ่งหมายถึงจีนแต้จิ๋วออกเสียงว่าเจ้าซือคือบูรพาจารย์มาประสาทพรจู่ซือเป็นเซียนวิเศษไม่อาจเห็นด้วยตาเปล่าจึงให้ซือกงอัญเชิญมาสิงร่างเจ้าสาวต้องจัดโต๊ะบูชาคุกเข่าเชื้อเชิญซือกงเข้าห้องส่งตัวถ่ายทอดวิชาเล้นลับให้จวบกระทั่งฟ้าสางค่อยเสร็จพิธีเจ้าสาวจึงน้อมส่งซือกงจากไป ในขั้นตอนนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวกับเครือญาติล้วนต้องหลบหน้าห้ามมิให้แอบดูที่หมู่บ้านเสี่ยวหวงจวงมีพี่น้องคู่หนึ่งขณะผู้น้องแต่งงานเกิดความสงสัยอยากรู้เนื่องเพราะเศร้าจือพี่สะใภ้ของมันเคยได้รับการประสาทพรจากจูซือจึงสอบถามนางดูมิคาดเศร้าจือหน้าแดงก่ำไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมบอกเล่าเหตุการณ์ประสาทพรต่อมันค่ำคืนนั้นผู้น้องจึงลอบมาที่นอกหน้าต่างห้องส่งตัวแอบดูซือกงประกอบพิธีมิคาดถูกลูกศิษย์ของซือกงพบเห็นจึงดุว่ามันเที่ยวหนึ่งวันรุ่งขึ้นมันออกจากบ้านก็เกิดการทุ่มเถียงกับคนผ่านทางกลับถูกฆ่าตายฟังว่านี่เป็นการล่วงเกินจูซือ นับแต่นั้นขณะที่ซือกงประกอบพิธีไม่มีผู้ใดกล้าแอบดูอีกชาววีดื่มสุราไปสองจอกจึงปวดปัสสาวะเดินสายงนเงียนมาที่หลังห้องอู่ฮั่นเชาพอดีเร้นกายอยู่ที่หน้าต่างได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติจึงทะลึ่งตัวขึ้นยามลอยสู่กลางอากาศสะกิดเท้ากับกำแพงอิฐก็พลิกตัวขึ้นบนชายคาบ้าน คืนนี้จันทร์กระจ่างสาดแสงสีเงินยวงอู่ฮั่นเชาได้ยินเชาวีปัสสาวะดังกราวใหญ่จึงสอดสายสายตามองจากนั้นเคลื่อนกายถึงกลางบ้านแกะกระเบื้องแผ่นหนึ่งออกมองลงไปเห็นภายในห้องปิดกระดาษแดงเขียนคำสังหีมงคลคู่เทียนไขแดงทั้งคู่ลามมาลายไปครึ่งหนึ่งที่มุมห้องจัดตั้งโต๊ะบูชาเจ้าของสถานฝึกสอนวิชาบูเคอร์ฆ่าไก่แจ้ให้เลือดไก่หยดลงในสุราจากนั้นก็ดึงกระดาษเหลืองซึ่งเขียนยันไว้แผ่นหนึ่งสะบัดใส่กลางอากาศกระดาษแผ่นนั้นก็ลุกไหม้ขึ้นมาหนีเคอวาดมือไปมาโยนกระดาษยันลงในสุราที่เจือปนเลือดไก่ภายในห้องยังมีเจ้าสาวซึ่งปลดแพรแดงคลุมหน้าลงมาพอเห็นเช่นนั้นต้องอุทานออกมาคำหนึ่งหนีเคอประคองถ้วยสุราขึ้นท่องบนว่าผู้แดงก่อกำเนิดหยวนจุนซึ่งหมายถึงชื่อเต็มว่าหยวนจือเทียนจุนเป็นเทพผู้สร้างโลก แรกสร้างมารดาชลาไม่เกิดบ้านเดิมเวิ้งว่างเปล่ามีภัยลามตกตายมีทุกข์ให้ความช่วยเหลือขออัญเชิญจูซือประทับอยู่ในร่างเรากล่าวพลางร่างสั่นเทิมขึ้นมาจากนั้นออกคำสั่งต่อเจ้าสาวว่า ดื่มสุราศักดิ์สิทธิ์ลงไป เจ้าสาวนั้นเพิ่งอายุ16ปีเป็นสตรีของชาวไร่ชาวนาผิวพรรณค่อนข้างคล้ำแต่ตากลมโตปากจิ้มลิ้มงามปานบุปผาแลกแย้ม นางเห็นจูซือประทับร่างซือกง ถึงแม้ดื่มสุราไม่เป็นแต่ยังไม่กล้าปฏิเสธรับถ้วยสุรามาดื่มสุราลงไปสุราเป็นเหล้าข้าวเหนียวแดนเจียงหนันออกฤทธิ์ไม่รุนแรงแต่เจือปนเลือดไก่กับเถ้ากระดาษนางจึงสำลักออกมาหนีเคอชมดูจนเกิดราคะจิตขึ้นหัวเราะเฮอะฮะกล่าวว่าเจ้าเรียกว่าอะไรหญิงสาวนั้นตะกุกตะกักว่าเรียนอู่ซือกงหนูเจียแซ่หลีนามเสี่ยวอุยหรือจะเรียกอีเหียนก็ได้หนีเคอกล่าวเสียงอ่อนโยนว่า <laughs> เสี่ยววีเราอัญเชิญจู่ซือมาประทับร่างรีบดับไฟถอดเสื้อผ้าขึ้นเตียงไปนอนลงเราจะประสาทพรให้แล้วลีเซียววีใจหายวาบยึดจับปกเสื้อไว้ตะกุกตะกักว่าอูซือกงต้อง ต้องดับไฟถอดเสื้อผ้าหนีเคอถลึงตาใส่กล่าวว่าบังอาจตอนนี้ปรากฏเทพแห่งจิตของจูซือประทับร่างเราสาวกสมาคมผู้แดงที่แต่งงานแล้วรับการประสาทพรเช่นนี้ยังมีรีบทำตามคำสั่งอีกเฝ้าทำไมอินี่แม่ลีเซียววีไม่กล้าอิดเอื้อนรีบเป่าลมหายใจดับเทียนไขคลำเปปะถึงข้างเตียงแววเสียงดังสวบสาบมือถอดเสื้อชั้นนอกสีแดงออกคงเหลือแต่เสื้อชั้นในพกความเอียงอายคืบคลานขึ้นเตียงไปหนีเคอรีบถอดกางเกงตะกายขึ้นเตียงลีเซียววียื่นมือออกก็กระทบถูกร่างที่เปลือยเปล่าสร้างความตื่นตระหนกจนกรีดร้องว่าอูซือกงท่าน ท่านทำอะไรอย่าได้กระทบถูกข้าพเจ้า หนีเคอหัวร่ออย่างชั่วช้าลามกกล่าวขึ้นว่า <laughs> กลัวอันใดสาวกสมาคมเราในละแวกนี้ตอนแต่งงานล้วนเป็นเช่นนี้ตอนนี้ไม่ใช่อยู่เป็นปกติสุขหรอกหรือเจ้าวางใจวันพรุ่งนี้เราจะสอนวิธีการให้มิให้ฟูจิน ซึ่งเป็นคำเรียกสามีของอีกฝ่ายทราบว่าเจ้าเสียตัวแล้วลีเซียววีทั้งแตกตื่นทั้งหวาดกลัวพร้อมกันนั้นรู้สึกแขนขาอ่อนเปลี้ยเปลือกตาก็หนักอึ้งกระทั่งเรี่ยวแรงดิ้นรนยังไม่มีนางหารู้ไม่ว่าในสุราผสมตัวยายังอ้อนวอนว่าอู่ซื่อกงปล่อยข้าพเจ้าอู่ฮั่นเชานึกโชคดีหากไม่ใช่คืนนี้ตนเองสืบเสาะมาหญิงสาวนางนี้คงต้องถูกข่มขืนย่ำยี นี่เชกเช่นกับคนใบ้อมบรเพชรเพราะกลัวสูญเสียสามีจึงไม่กล้าบอกความจริงต่อผู้ใด เป็นเหตุให้มีหญิงสาวถูกทำร้ายมากกว่านี้จึงแกะกระเบื้องชิ้นหนึ่งงอนิ้วดีดใส่ร่างของหนีเคอหนีเคอคิดถอดเสื้อกางเกงชั้นในของลีเซียววีออกพลันปวดแปลบที่แก้มก้นต้องร้องโอยคำหนึ่งหันควับไปตวาดถามว่าผู้ใดซุ้มเสียงพอดังค่อยฉุกคิดว่าภายในห้องไหนเลยมีคนอู่ฮั่นเชากระทืบเท้าคราหนึ่งเหยียบกระเบื้องมุงหลังคาแตกแหลกทิ้งตัวลงไปพลางกล่าวขึ้นว่าศิษย์รุ่นที่7ของผู้พิเศษเชื่อมโยงลึกล้ำสำแดงความเปลี่ยนแปลงสำนักอูตังขอรับทราบฝีมือของเซียนผู้แดงท่าน ว้าวมาอย่างหล่อเลยผู้วิเศษเชื่อมโยงลึกล้ำสำแดงความเปลี่ยนแปลงเป็นสมญานามที่หมิงอิงจงฮ่องเต้พระราชทานให้กับปรมาจารย์สำนักอู่ตังจางซันฟง ซึ่งจีนแต้จิ๋วเรียกว่าเตียซัมฮง จัดอยู่ในลำดับชั้นเซียนเดินดิน ครั้นถึงรัชสมัยหมิงซื่อจงฮ่องเต้ก็ทรงแต่งตั้งเป็นเจินจวิน มีศักดิ์เป็นเซียนวิเศษแห่งสวงสวรรค์มันเป็นหนีเคออวดอุตรินอกลู่นอกทางจึงยกอ้างสมญานามของปรมาจารย์ออกมาเมื่อทลายหลังคาลงมา กลับคล้ายเซียนวิเศษจุติลงจากฟ้า หนีเคอตื่นตระหนกยิ่งกระโดดปราดลงจากเตียงในสภาพเปลือยเปล่ามันเปิดสถานฝึกสอนวิชาบูแต่เพลงหมัดมวยห่างไกลจากอู่ฮั่นเชาอย่างลิบลับ บวกกับเปลือยเปล่าล่อนจ้อนพลังฝีมือลดทอนไปอีก3ส่วนไหนเลยเป็นคู่มือของอู่ฮั่นเชาพอประมือกันก็ถูกอู่ฮั่นเชาเตะล้มลงเท้านี้เตะกระดูกซี่โครงหักไป2ซี่เศษกระดูกทิ่มใส่ร่างเจ็บปวดจนจับใจไหนเลยทรงกายอยู่ได้อู่ฮั่นเชาล้วงชุดไฟออกมากวัดแกว่งจุดเทียนไขขึ้นเดินเข้ามาถึงข้างเตียงเห็นเด็กหญิงนั้นลืมตาที่เอ่อคลอด้วยน้ำตามองดูมันแต่ร่างไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้แล้วมาใต้กับชาววีที่นอกห้องดื่มจนแทบประคองตัวไม่อยู่ได้ยินภายในห้องบังเกิดเสียงดังเกลียวกล่าวยังเข้าใจว่าคืนนี้อาจารย์ประสาทพรอย่างแข็งขันเกินไปจึงหัวร่ออย่างชั่วช้าพลันเห็นชายฉกรรจ์ถือคบไฟกระชับไม้พลองบุกเข้าบ้านมายังไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดก็ถูกจับกดกับพื้นทางด้านนี้พอลงมือคนดูต้นทางที่หัวถนนก็ส่งสัญญาณต่อเจ้าหน้าที่ฟานจือที่ล้อมสถานฝึกสอนวิชาบูมือดีจากเจ้าหน้าที่ฟานจือ40 คนกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น80 นายพากันบุกเข้าไปคนของสถานฝึกสอนวิชาบูล้วนเข้านอนบวกกับฝูงมังกรไร้หัวนอกจากผู้คน 4-5 คนที่ต่อสู้ขัดขืนถูกเจ้าหน้าที่ฟานจือฆ่าตายแล้วที่เหลือล้วนถูกจับกุมขุนนางจือฝูได้รับแจ้งว่าสถานฝึกสอนวิชาบูนี้เป็นสมาคมผู้แดงก่อตั้งขึ้นจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดรวมทั้งอาสาสมัครออกจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานฝึกสอนวิชาบูทั่วทั้งเมือง หยางหลิงกับเฉิงฉีอินนั่งจิบชาในห้องโถงอู่ฮั่นเชาก็รุดกลับมารายงานเหตุการณ์ทั้งหมดหยางหลิงพอฟังจบจึงปรบมือกล่าวว่าประเสริฐคนผู้นี้เมื่อเป็นอู่ซือกงคาดว่าเบื้องบนยังมีปลาใหญ่ให้เซียวจือฝูเร่งสอบปากคำทางที่ดีให้กวาดจับคนของสมาคมผู้แดงทั้งหมด อู่ฮั่นเชายิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไต่เท้าวางใจเซียวจือฝูกำลังสอบปากคำคนของสถานฝึกสอนวิชาบูตระกูลหนี พอมีข่าวคืบหน้าจะจับกุมคนเพิ่มเติมเฉิงชีวินที่ด้านข้างพลันกล่าวว่าใต้เท้าผู้น้อยเห็นว่ามีเรื่องหนึ่งที่ใต้เท้าควรสั่งการในบัดดล หยางหลิงทราบว่าเฉิงฉีวินเจ้าอุบายสุดที่ตนเองจะเทียบเปรียบได้จึงกล่าวท่านนึกได้อันใดรีบบอกเฉิงฉีวินกล่าวเบาๆว่าใต้เท้าขอให้คุณชายอู่ลำบากอีกครั้งแจ้งต่อพ่อลูกและสะใภ้ตระกูลหูยังมีเซียวจือฟู กับเจ้าหน้าที่ไต่สวนเพียงรวบรวมความผิดของสาวกสมาคมผู้แดงจากนั้นตัดสินโทษแต่ปกปิดความลับเรื่องถ่ายทอดคำสอนในคืนส่งตัวเอาไว้ หยางหลิงอุทานดังอากระโดดปราดขึ้นร้องสั่งว่า ฮั่นเชารีบไปกำชับครอบครัวของหูซื่อใจตลอดจนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ทราบเรื่องให้รักษาความลับของการถ่ายทอดคำสอนคืนส่งตัวหาไม่จะลงโทษสถานหนัก อูฮั่นเชาค่อยนึกถึงผลที่จะตามมารีบรับคำคลาหนึ่งพุ่งปราดออกจากห้องขึ้นม้าควบขับไป เฉิงฉีวินกล่าวเสียงอ้อยอิงว่าครอบครัวของหูซื่อใจคงถูกควบคุมตัวไปด้วยขอเพียงข่มขู่พวกมันความลับนี้จะไม่เปิดเผยออกไปแต่ว่าทางการก็ไม่มีเหตุผลในการลงโทษนิกายนอกรีตอย่างเฉียบขาดแล้วหยางหลิงสั่นศีรษะพลันประสานมือคารวะต่อเฉิงฉีวินกล่าวขึ้นว่าแม่นางฉีวินวันพรุ่งนี้อาจเกิดครอบครัวที่บ้านแตกสาแรกขาดสะใภ้ทั้งหลายต้องผูกคอตายทิ้งให้เด็กทั้งหลายเป็นกำพร้าล้วนเป็นท่านกล่าวเตือนสติเราขอขอบคุณท่านอย่างจริงใจเฉิงฉีวินรับการคารวะจากหยางหลิงต้องหน้าร้อนพะเผารีบคำนับตอบกล่าวว่าการทบทวนความคิดของใต้เท้าชดเชยส่วนที่ใต้เท้านึกไม่ถึงถือเป็นหน้าที่ของที่ปรึกษาอยู่แล้วหากจะขอบคุณสมควรให้ฉีวินขอบคุณแทนสตรีที่ไร้ความผิดในเมืองเจิ้นเจียงจนถึงแดนเจียงหนันจึงจะถูกนางทอดถอนใจกล่าวเสริมว่าเพราะว่าพ่อผัวสามีโฉดเขลาเบาปัญญาชักนำสุนัขป่าเข้าบ้านปล่อยให้สตรีจำนวนมากถูกข่มขืนย่ำยีความจริงไม่ใช่ความผิดของพวกนางแต่เรื่องราวพอถูกเปิดโปงเหล่าพ่อผัวสามีต้องป้ายความผิดไปที่สตรี สตรีเหล่านั้นได้แต่ฆ่าตัวตายยืนยันความบริสุทธิ์เป็นเหตุให้เด็กเล็ก จำนวนมากมายเป็นกำพร้าฉีวินเพียงไม่อาจทนดูเท่านั้นพลันได้ยินเสียงหัวเราะคิกคำหนึ่งสุ้มเสียงหนึ่งดังว่า <laughs> ดึกดื่นค่อนคืนเช่นนี้ฟูจวินซึ่งเป็นคำเรียกสามีกับเฉิงเจียเจียซึ่งหมายถึงพี่สาวคำนับไปคำนับมาที่แท้ทำอะไรหยางหลิงเงยหน้าขึ้นเห็นมาเหลียนเอ๋อมาแล้วคืนนี้นางตื่นขึ้นมาพบว่าหยางหลิงไม่อยู่ข้างกายจึงสวมใส่เสื้อผ้าลงจากเตียง เห็นห้องโถงจุดไฟสว่างไสวดังนั้นรุดมาชมดูหยางหลิงเห็นนางเรือนผมยุ่งเหยิงดวงตาหลีปรือเป็นความงามอีกแบบหนึ่ง จึงรีบชักนำนางเข้ามานั่งลงบอกเล่าเรื่องราวต่อนางเที่ยวหนึ่งมาเลียนเอ๋อพอฟังจบจึงกล่าวเฉิงเจียเจียออกปากคำเดียว ช่วยชีวิตสตรีที่น่าเวทนานับไม่ถ้วน นับเป็นกุศลอย่างใหญ่หลวงแต่ว่าฟูจินหัวหน้าสมาคมผู้แดงเมื่อเรียกตัวเองเป็นอู่ซือกงคงมีสาวกอีกนับไม่ถ้วนหากไม่เปิดเผยแผนอุบายนี้ออกไปไม่กลัวกากเดนที่เหลือไปยังที่อื่นใช้วิธีการนี้ทำร้ายผู้คนอีกหรือเฉิงฉีอิ่นยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้ากำลังคิดบอกว่าสมาคมผู้แดงต่างกับนิกายนอกรีตอื่นที่มีพิธีกรรมถ่ายทอดคำสอนในคืนส่งตัวดังนั้นให้ไต่เท้าถ่ายทอดคำสั่งถึง3ค่าย1กลมบอกพบเห็นนิกายที่ประกอบพิธีเช่นนี้ให้ทำการจับกุมก็จะกวาดล้างสาวกสมาคมผู้แดงจนสิ้นซากหยางหลิงเห็นพ้องด้วยสมาคมผู้แดงแม้เคลื่อนไหวเป็นการลับแต่พิธีกรรมถ่ายทอดคำสอนคืนส่งตัวเป็นเป้าหมายที่เด่นชัดขุนนางจือฝู่เมืองเจิ้นเจียงจึงเรียกระดมเจ้าหน้าที่กรมเมืองทุกอำเภอทำการสืบค้นจับกุมขุนนางจือหุยซื่อมณฑลเจียงซูพอทราบข่าวก็ออกคำสั่งเพิ่มเติมทำการกวาดล้างสมาคมผู้แดงตามที่ต่างๆเมื่อเรือโดยสารของหยางหลิงมาถึงเมืองจินหลิงก็กวาดจับสาวกที่เป็นแกนหลักของสมาคมผู้แดงเกือบ 3,000 ถือเป็นการขุดรากถอนโคนรากฐานที่มณฑลเจียงซูของสมาคมผู้แดงอย่างสิ้นซาก